สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำโตเกียวไส้ถั่วแดงไข่เค็มค่ะ ค่ะ ก็จะมีถั่วแดง ไข่เค็ม เนยจืดละลาย ไข่ไก่ แป้งสาลีตาว่าว แป้งมัน น้ำปูนใส นมสดรสจืด น้ำตาล กลิ่นวานิลา ผงฟู เกลือ สาหร่าย ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตีไข่กับน้ำตาลก่อนนะคะ ตีให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่นมสดรสจืดลงไปค่ะ น้ำปูนใสค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่แป้งมันลงไปค่ะ จากนั้นใส่แป้งสาลีตาว่าวค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่จนหมดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ผงฟูลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ สุดท้ายเนยจืดละลายค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใช้ไม้พาย กวาดให้เข้ากันค่ะ ตีให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ ค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นหาพลาสติกมาปิดไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากละลายเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ส่วนสาหร่ายให้เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมไข่แดงแล้วก็ถั่วกวนนะคะ ถั่วแดงนะ ถั่วแดงนี่เราซื้อมาจากแมคโครนะคะ ส่วนไข่เค็ม ไข่แดงเค็มเราก็ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ถ้าลูกใหญ่ให้เราหั่นครึ่งนะคะ นี่เขาลูกใหญ่นะ เราก็จะหั่นครึ่ง หั่น หั่นครึ่ง จากนั้นให้นำไปเข้าตู้อบนะคะ ไฟร้อยองศาอบแปดนาทีนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาห่อค่ะ เราก็จะหยิบถั่วแดงมา แล้วก็ห่อ เอาไข่แดงเค็มลงนะคะ แล้วก็ห่อ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากที่แป้งครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาวอร์มเตาค่ะ ใช้น้ำมันทาบางๆนะคะ ใช้กระดาษทำครัวนะคะ เช็ดออก ทาบางๆค่ะ รอให้เตาร้อนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งแป้งใส่ขวดไว้นะคะ เอาไว้ทำลวดลายนะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะลงแป้งเลยค่ะ ให้วนแป้งขึ้นข้างบนนะคะ เราจะทำแบบยาวๆนะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ทำลวดลายค่ะ รอแป้งให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไส้ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะม้วนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็บีบหัวบีบท้ายค่ะ วางสาหร่ายลงไปค่ะ พับขึ้นมาค่ะ พับขึ้นมา คว่ำหน้าลงค่ะ เพื่อให้แป้งกับสาหร่ายติดกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำทุกอันให้เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะทำครั้งต่อไปค่ะ ไม่ต้องเช็ดน้ำมันแล้วนะคะ แค่เช็ดเศษขนมออก ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ ไส้ไข่แดงแล้วก็ถั่วแดงกวนนะคะ อืม อร่อยพอดีค่ะ ไข่แดงไม่เค็มนะคะ ทานคู่กับแป้งโตเกียวแล้วก็ถั่วแดงกวนแล้วลงตัวพอดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ โตเกียวไส้ไข่เค็มถั่วแดงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ